ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีจากเยอรมันนะคะ ก็นานมากๆแล้วนะคะ ที่แหม่มไม่ได้ทักทาย จากมุมนี้นะคะ ก็เป็นมุมจากหน้าต่างห้องนอนของแหม่มเองนะคะ ทำไมห้องนอนของแหม่ม เราแยกห้องนอนกันนะคะ ห้องนอนของคุณสามีก็อยู่ฝั่งโน้น เห็นไหมหน้าต่าง มองไม่เห็น ส่วนห้องนี้ก็เป็นของแหม่ม ทุกๆเช้าเวลาตื่นเช้าแหม่มชอบจะมาชมวิวตรงนี้นะคะ ชอบมุมสูงตรงนี้มากๆเลย วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆนะคะ วันนี้วันที่ 12 สิงหาเป็นวันแม่ของเมืองไทย แหม่มก็ขออวยพรให้คุณแม่ๆทุกๆคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้มีลูกเป็นคนดีที่น่ารักทั้งของคุณแม่ของครอบครัวของสังคมและของทุกคนนะคะ ก็ขอให้ทุกคน enjoy กับของขวัญที่ได้จากลูกๆนะคะ ส่วนแหม่มน้องเจมส์เขาไม่ค่อยเข้าใจวันแม่ของเมืองไทยสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแหม่มไม่ได้สอนเขาตั้งแต่ต้นๆนะคะ แหม่มก็จะสอนเขาวันแม่ของเยอรมัน เพราะตั้งแต่มาอยู่เยอรมัน ตอนนั้นน้องเจมส์6ขวบ แหม่มก็พยายามใส่ความเป็นเยอรมันไปมากๆเลยนะคะ วัฒนธรรมภาษา ไม่ใช่อยากให้เขาลืมความเป็นไทยและภาษาไทยนะคะ แต่เพราะว่าอยากให้เขาเรียนรู้ภาษาเยอรมันเร็วๆ เข้ากับวัฒนธรรมเยอรมันเร็วๆ แล้วก็เข้ากับครอบครัวใหม่ที่เยอรมันได้เร็วๆ ก็เลยตั้งใจสอนเขาทุกอย่างที่เป็นเยอรมัน ทานอาหารเยอรมัน พูดเยอรมัน เรียนรู้วัฒนธรรมเยอรมัน จนลืมสอนความเป็นไทย วัฒนธรรมไทยให้ลูกไปช่วงเวลาหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งข้อนี้แหม่มก็ขอยอมรับผิดว่าผิดจริงๆ แต่แหม่มได้แก้ไขทันนะคะ ตอนนั้นที่แหม่มตั้งใจใส่ความเป็นเยอรมันภาษาเยอรมันและทุกอย่างนะ คือแหม่มไม่ได้คิดถึงความเป็นไทยวัฒนธรรมไทยเลย คืออยากให้ลูกได้เร็วๆว่าอย่างนั้น อยากให้ลูกปรับตัวได้ อยากให้ลูกมีเพื่อน อยากให้ลูกเข้าใจภาษา แต่สิ่งที่ตามมาคือรู้ตัวอีกทีนะคะ ลูกก็ลืมภาษาไทยไปแทบหมดแล้ว พูดก็แทบไม่ได้ สิ่งที่ยังทำได้อยู่คือทานอาหารไทยชอบทานอาหารไทย และพอเขาได้ภาษาแล้วอยู่ตัวทุกอย่างแล้วนะคะ แหม่มก็มาฟื้นฟูความเป็นไทยของน้องเจมส์ใหม่นะคะ ก็ตอนอายุ 10 กว่าแล้วนะคะ แล้วตอนเนี้ยที่เขาได้ภาษาไทยมากขึ้นก็เพราะเขาไปทำงานที่โรงแรม แล้วก็มีแขกเข้ามาพักที่โรงแรมเป็นแขกคนไทยเยอะพอสมควรนะคะ เขาก็บอกว่าพอเขาเห็นพาสปอร์ตไทยเนี่ย เขาอยากจะพูดภาษาไทย อยากจะทักภาษาไทย แต่พอเขาเริ่มพูดเริ่มทัก คนไทยได้ยินก็ดีใจมากว่าโอ้ มีคนไทยทำงานที่นี่ด้วย เจมส์เขาอยู่ที่ reception นะคะ ก็เช็คอินเช็คเอาท์ก็อยู่ที่เขาเนาะ ทีนี้พอเจมส์ทักไปสวัสดีครับ เขาก็ใส่มาเป็นชุดๆเลยนะคะ เพราะคิดว่าน้องเจมส์เป็นคนไทย เพราะหน้าตาก็เป็นคนไทย แต่เจมส์หน้าตาเป็นคนไทย แต่ การพูดการอะไรนะเจมส์ <laughs> ไม่ไทยเลยนะคะ เพี้ยนมาก ทีนี้พอหลังจากนั้นเขากลับมาเล่าให้แม่ฟังนะคะว่า กลับมาเล่าให้แม่ฟังว่ามีคนไทยมาเช็คอินที่โรงแรมบ่อยเลย เจมส์อยากเรียนภาษาไทย แม่ก็บอกว่าดีมากเลยลูก มันยังไม่สาย ไม่มีวันไหนที่สายถ้าเราคิดจะทำหรือว่าจะเรียนไม่ว่าอะไร ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะคะ เจมส์ก็พยายามฝึกภาษาไทย ฝึกพูดนะคะ อ่านเขียนนี่ไม่ได้ แม่ก็จะเน้นพูดภาษาไทยกับเจมส์มากขึ้น จนวันนี้นะคะ เจมส์จบการโรงแรมมาประมาณ 4 ปีแล้วนะคะ ก็ทำงานโรงแรมที่โรงแรมนี้ก็ 2 ปีแล้ว ส่วนตอนที่จบมาใหม่ๆ ก็ไปทำอยู่ที่อื่นนะคะ ตอนนี้เราก็ทำอยู่โรงแรมเดียวกันค่ะ น้องเจมส์อยู่หน้า front แม่อยู่ เป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอาหารในโรงแรมนะคะ ตอนนี้น้องเจมส์ก็พูดภาษาไทยได้ดีมากระดับหนึ่งนะคะ ถึงแม้จะมีเพี้ยนๆบ้าง แต่ความตั้งใจสูงมาก และนี่ก็อยากจะมาแชร์แม่ๆนะคะ ที่พาลูกมาอยู่เมืองนอก แล้วทำเหมือนแหม่มตอนแรกๆ แล้วทำเหมือนแหม่มตอนแรกๆนะคะ ลืมสอนภาษาไทยลูก เพราะว่าอยากให้ลูกได้ภาษานั้นๆเร็วขึ้นจนลูกเนี่ยลืมนะคะ ก็ ไม่สายค่ะ ถ้าเราคิดได้ตอนไหนก็เริ่มตอนนั้นได้ไม่สายนะคะ วันนี้เป็นวันแม่ แม่ก็หยุดงาน ส่วนลูกก็ทำงานนะคะ ไม่ได้เจอกัน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันก่อนน้องเจมส์ก็ ทำแม่ชื่นใจแล้วนะคะ ก็ตอนที่เลิกงานเปิดข้อความใน WhatsApp อ่านดู เจมส์ก็ส่งข้อความมาว่ามาม่าวันนี้เจมส์พาป๊าป๊าไปหาหมอ แล้วก็แวะซื้อไก่ย่างมาฝากมาม่าด้วยนะ วางอยู่ในครัว ก็กลับมาถึงบ้านก็มีไก่ย่างจากลูกชายน่ารักมาก แล้วก็มีข้าวเหลืออยู่พอดีก็ได้กินไก่ย่างกับข้าวนะคะ ส่วนเมื่อวานแฟนของน้องเจมส์เขากลับมาจากเมืองเหนือ เขาไปเยี่ยมปู่เขานะคะ ปู่เขาอยู่เมืองเหนือ ส่วนเราเนี่ยอยู่ทางใต้ เขาก็มีของมาฝากเหมือนกันนะคะ ทางเหนือเนี่ยก็จะมีปลานะคะ เพราะว่าเขาอยู่ติดทะเล เขาก็ซื้อปลารมควันมาฝากพวกเรานะคะ คนละชิ้นโตๆเลย แหมทำไมขี้เหนียวจังไม่ฝากคนละหลายๆชิ้น ก็มันเยอะเกินไปเราก็จะทานไม่หมดนะคะ ก็ครอบครัวของแฟนน้องเจมส์ก็น่ารักมากๆ เขาบอกว่าปลาเนี่ยปู่เขาเป็นคนไปหามาให้มาเลือกให้นะคะว่าดีที่สุด จริงๆแล้วป๊าป๊าชอบทานปลาไหลรมควันมาก แต่เขาบอกว่าหาไม่ได้เลยนะคะ แค่ฟังก็ชื่นใจนะ เอาทำไมเพิ่งเปิดตัวแฟนน้องเจมส์ น้องเจมส์ก็คบกับแฟนคนนี้ก็นานแล้วนะคะ แต่ แต่ช่วง ตอนที่โควิดเกิดใหม่ๆนะคะแล้วเยอรมันช่วงนั้นเนี่ยระบาดหนักมากเขาก็จะแบบล็อกดาวน์แล้วก็มีการเคอร์ฟิวนะคะ แล้วแฟนน้องเจมกับน้องเจมเนี่ยเราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันเขาไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันเขาจะไป ไปมาๆนะคะแล้วก็ช่วงนั้นมีน้องเต้นมาอยู่ที่บ้านเราด้วยตอนนี้น้องเต้นย้ายออกไปอยู่หอพักแล้วนั้นน้องเต้นเนี่ยมาอยู่ที่บ้านเราด้วยนะคะก็คืออยู่ที่หออพาร์ตเมนต์น้องเจมแล้วแฟนเจมก็ ห่างกันไปพักหนึ่งเขาก็ไปอยู่บ้านในช่วงที่ล็อกดาวน์นะคะก็จะมีแอบเจอกันนะคะแป๊บๆอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่ได้มาค้างตอนนี้น้องเต้นก็ได้หอพักนักศึกษาแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่โน่นแล้วนะคะ แฟนเจมก็มาบ่อยขึ้นบางทีก็มาค้างมาอะไรนะคะก็ยังไม่เปิดหน้าเปิดตานะคะให้เกียรติเขาก็ถ้าเขา ยัง ห่วงความเป็นส่วนตัวอยู่นะคะจริงๆเขาก็ห่วงความเป็นส่วนตัวนะคนเยอรมันแท้ๆนะคะก็ไม่อยากจะเอาเขามา ออกสื่อนะคะเดี๋ยววันไหนโอกาสดีๆโอกาสเหมาะๆนะคะแหม่มจะชวนว่าที่ลูกสะใภ้นะคะไม่รู้ว่าตัวจริงหรือตัวปลอมนะคะเจมเนี่ยเปลี่ยนแฟนบ่อยค่ะทุกคนตั้งแต่เป็นหนุ่มมาเนี่ยตั้งแต่อายุ17 18จนถึงตอนนี้25เนี่ยรู้สึกจะมีแฟนไป3คนคนนี้คนที่4แล้วนะคะ ไม่เจ้าชู้เลยค่ะ ค่ะคลิปนี้แหม่มก็ไม่โผล่หน้านะคะฟังเสียงวันนี้วันหยุดนะคะแหม่มก็ตื่นสายเสียงก็จะแบบยังแหบๆอยู่นะคะทุกคนก็อยากจะมาทักทายและอวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนมีความสุขมากๆในวันแม่และทุกๆวันนะคะแล้วก็ฝากสวัสดีแม่ๆทุกๆคนถึงทุกๆที่ทุกๆประเทศที่อยู่บนโลกใบนี้นะคะขอให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงอยากจะส่งบรรยากาศดีๆนี้ให้กับทุกๆคนนะคะแล้วก็ดูค่ะทุกคนลูกพลัมที่แหม่มลงคลิปสั้นๆไปเมื่อกี้2ต้นนี้ดกมากๆไม่รู้จะทำยังไงกับเขาดีนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงก็ มีเรื่องอะไรใหม่ๆจะมาอัปเดตให้ฟังอีกนะคะในช่อง Life in Germany ของแหม่มนะคะชีวิตในเยอรมันวันนี้รถมาเก็บขยะนะคะวันนี้เป็นวันพฤหัสเนาะ วันพฤหัสก็จะมาเก็บขยะสดนะคะขยะสดก็คือแหม่มไม่รู้จะเรียกยังไงภาษาไทยเนาะขยะที่เป็นเศษอาหารที่เป็นผักใบไม้อะไรอย่างเงี้ยที่นี่เราเรียกว่า bio หรือว่า bio นะคะ ก็รถเก็บขยะนี้ก็มีคนขับรถ1คนกับคนเก็บถังขยะ2คนเท่านั้นเองนะคะนี่ ทุกอย่างทำอัตโนมัติหมดเลยดูเขาแค่ลากถังนะคะ ลากถังมาแขวนไว้ตรงท้ายรถเห็นไหมคะ แล้วรถเขาก็ทำการยกเทอัตโนมัตินี่ดู ไม่มีกลิ่นออกมาเลย เขาก็มาเก็บอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ ทุกงานมีเกียรตินะคะ ถ้าเราตั้งใจทำไม่ดูถูกงานของเรา คนอื่นก็ไม่ดูถูกค่ะ ใครจะว่าเราเป็นคนเก็บขยะ แต่เราต้องภูมิใจและให้เกียรติตัวเองนะคะ เราเป็นคนเก็บขยะ คือเป็นงานดีนะคะ ถ้าเราไม่มาเก็บขยะ ขยะก็เน่าเหม็นอยู่ข้างถนน เน่าเหม็นอยู่ที่บ้าน แต่เนี่ยเพราะมีเขาเหล่านี้ บ้านเมืองเราถึงสะอาดใช่ไหมคะ นี่เขาก็ไม่ได้มาเก็บฟรีๆนะคะ เราก็จ่ายนะคะ จ่ายภาษีทุกเดือนนะคะ แล้วอย่าเผลอไม่แยกขยะให้เขานะคะ เขาจะเปิดดู ถ้าเกิดว่ามีขยะผสมอยู่เนี่ย เขาก็จะปิดถังแล้วแปะตัวหนังสือสีแดงๆว่าขยะนี้ไม่แยกนะคะ แล้วเราจะโดนปรับค่ะทุกคน นี่วันแม่แล้วก็มาเล่าเรื่องขยะเฉยเลย บรรยากาศตอนเช้าๆจากบ้านแหม่มนะคะ ก็วันนี้อากาศดีมากๆ วันนี้หยุด1วัน ที่จริงแหม่มตั้งใจจะชวนน้องมินแล้วก็เด็กๆไปล่องเรือที่เมืองเรเกนสเบิร์กกันนะคะ เพราะว่าวันก่อนเนี่ยแหม่มไปแล้วแล้วแบบรู้สึกดีแล้วคิดถึงเด็กๆมาก ทีนี้ตั้งใจแล้วจะไปจองตั๋วแล้วนะคะ แต่การรถไฟเยอรมันประท้วงค่ะทุกคน ประท้วงเมื่อวานวันนี้ไม่มีรถไฟวิ่งนะคะ เด็กๆก็อุตส่าห์ดีใจแล้วนะคะ สรุปว่าต้องผิดหวังนะคะ ไม่ได้ไปล่องเรือที่เรเกนสเบิร์ก แต่อากาศดีแบบนี้เราจะมาอยู่ที่บ้านอย่างเดียวก็กระไรอยู่นะคะ แล้วแหม่มก็หยุดงานด้วย เราต้องหากิจกรรมทำ เดี๋ยวรอดูกันคลิปหน้านะคะ ว่าแหม่มจะทำกิจกรรมอะไรกับเด็กๆ กับลุงกับน้องมินนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขมากๆ enjoy กับทุกๆวันทุกๆเวลานะคะ แม้ว่าสถานการณ์ข้างนอกจะตึงเครียด จะไม่ดี จะมีปัญหาอะไร แต่เราทำตัวของเราให้ดี คิดดีทำดีพูดดี ทุกอย่างก็จะดี และสิ่งดีๆ ก็จะเกิดกับเราค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ